แม่ หนูมาจากอนาคตนะ เป็นลูกสาวแม่เองแหละ นี่เธอพูดบ้าอะไรเนี่ย ฉันยังไม่มีลูกนะ จริงๆนะ ดูสิ หนูหน้าเหมือนแม่ไม่มีผิด แถมมีไฝที่คอเหมือนกันด้วย จริงด้วย แปลกจัง เอ๊ะ แล้วเธอมาทำไมเนี่ย มาเตือนแม่ไง อย่าไปกินส้มตำร้านนั้นนะ เดี๋ยวจะท้องเสียหนัก โอ้โห ลูกสาวมาจากอนาคต มาเตือนเพื่อเรื่องนี้เนี่ยนะ ก็ใช่ไง ก็แม่ท้องเสียนอนโรงพยาบาลตั้งสามวันแน่ เสียดายงานวันเกิดเพื่อนสุดที่รักของหนู เฮ้ย แล้วฉันจะได้แต่งงานกับใคร อ๋อ พ่อเหรอ ก็คนที่เดินมาทางโน้นไง โห งั้นฉันต้องไปทักเขาซะหน่อยแล้ว เออแม่คะนั่นมันคนขโมยกระเป๋าต่างหาก ฮะ อ้าไอ้บ้า เออ สงสัยหนูต้องอยู่ช่วยแม่อีกสักพัก วันแรกของงานใหม่ ต้องเริ่มต้นด้วยการไหว้ศาลพระภูมิ เอ๊ะศาลพระภูมิอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นั่นไง โอ้โห ใหญ่จัง ต้องขลังมากแน่ๆเลย คุณเทพารักษ์ หรือจะเรียกคุณพระภูมิดี เป็นว่า สวัสดีค่ะ ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เบลสวยได้งานดี เจ้านายใจดี เพื่อนร่วมงานน่ารัก แล้วก็ขอแฟนหล่อรวยสักคนได้ไหมคะ ไม่เอาคนที่แอบแต่งงานมาแล้วนะคะ เจอมาเยอะแล้ว เอ๊ะ ขอแบบนี้ได้เหรอเนี่ย แย่แล้ว ถ้าท่านโกรธเราจะทำยังไงดี เออ ขอโทษนะคะ เบลสวยล้อเล่นค่ะ เออ คงไม่เป็นไรมั้ง เอ๊ะ แต่ทำไมดูเหมือนมีคนจ้องอยู่ ว้าว รูปปั้นสวยจัง แต่ เอ๊ะ ทำไมตามันกระพริบได้ รูปปั้นพูดได้ แม่คะ แล้วเราจะทวงหนี้ป้าแก้วยังไงดีคะ ไม่ต้องห่วง แม่มีแผนแล้ว ป้าแก้วจ้า ป้าแก้วมีของมาส่งจ้า อุ้ย แม่น้องเบลสวย มีอะไรเหรอจ๊ะ คือว่าเรามาทวง เออ มาส่งความสุขจ้ะ ยังไงนะจ๊ะ แม่ ทวงหนี้ไม่ใช่เหรอคะ ใจเย็น แม่กำลัง warm up แม่น้องเบลสวยพูดว่าอะไรนะ คือเราอยากชวนป้าแก้วมาร่วมธุรกิจใหม่นะจ๊ะ ขายน้ำมนต์หอม ยังไงเหรอจ๊ะ ก็แค่เอาเงินที่ป้าแก้วยืมไป มันลงทุนกับเราสิคะ รับรองว่ารวยแน่ อ๋ออ๋ออ๋อเรื่องนั้น แถมป้าแก้วถ้าสมัครวันนี้นะ ได้ของแถมสุดพิเศษด้วย อะอะไรเหรอจ๊ะ ตุ๊กตาผีที่ขยับได้ค่ะ เอาไว้วางหน้าบ้านกันขโมย ฮะ ตุ๊กตาผี ใช่แล้วค่ะ ดูนี่สิคะ อยู่นี่เลย แม่ หนูเนี่ยนะตุ๊กตาผีอ้าเอาเงินคืนไปเลย ไปเลยเลยเลยคุณมากค่ะป้าแก้ว นี่แม่วางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ แน่นอน แม่รู้ว่าป้าแก้วอ่ะแกขี้กลัวผีนะลูก แล้วที่บอกว่าหนูเป็นตุ๊กตาผีล่ะคะอ๋อนั่นแม่ด้นสดนะ เห็นลูกแต่งหน้าจัดไปหน่อย เลยนึกถึงผีขึ้นมาพอดี แม่ เบลสวย ลูกเห็นเงินในกระเป๋าแม่ไหม มันหายไปตั้งหนึ่งพันบาทแน่ ไม่นะคะแม่หนูไม่เห็น ฮึแปลกจัง แม่นับแล้วนับอีกยังไงมันก็คือหาย แม่แน่ใจนะคะว่าแม่นับไม่ผิดอะ เบลสวยกำลังบอกแม่ว่าแม่แก่แล้วแม่เลอะเลือนอย่างนั้นเหรอ เปล่าค่ะหนูแค่ หรือว่าน้องหมาจะขโมยไป แม่คะ หมามันใช้เงินไม่ได้ค่ะอืมไม่จริงหรอก โอเคค่ะงั้นเราไปหาเงินกันดีกว่า เจอแล้วอยู่ในตู้เย็นนี่เอง ตู้เย็นแม่เอาไปแช่ไว้ทำไมคะอ๋อแม่เพิ่งนึกออกแม่แช่ไว้เองอะ แต่แม่ลืมว่าแม่แช่ไว้ ดีนะไม่ได้แช่ช่องฟรีซอะไม่งั้นก็คงกลายเป็นก้อนน้ำแข็งไปละ แม่คะหนูว่าเราต้องคุยกันเรื่องความจำของแม่แล้วล่ะค่ะจำอะไร เอ๊ะแล้วนี่เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่ล่ะ แม่ เออขอเอสเปรสโซ่เย็นธรรมดาไม่หวานมากนะคะ ได้เลยค่ะเอสเปรสโซ่เย็นธรรมดาไม่หวานพิเศษสำหรับคุณค่ะ เอ๊ะแล้วทำไมมีสีรุ้งอยู่ข้างบนเนี่ยอลองดูหน่อยละกัน อืม รสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ เราใช้สูตรลับเฉพาะนะคะเอ๊ะ แต่ฉันสั่งเอสเปรสโซ่ไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะเอสเปรสโซ่แต่เรามีเพิ่มตัวเลือกรสประหลาดใจสำหรับลูกค้าพิเศษ เอ๊ะแต่ทำไมคราวนี้เหมือนรสช็อกโกแลตผสมลิ้นจี่ล่ะยังมีอีกหลายรสรอคุณอยู่ค่ะ เฮ้ยคราวนี้รสเหมือนผักชี ถูกต้องค่ะเอสเปรสโซ่สุดยอดรสแฟนตาซีนี่จะดื่มกาแฟหรือเล่นเกมลุ้นรสชาติอยู่เนี่ย วันนี้ต้องรีบหน่อยเดี๋ยวไปทำงานสายเฮ้ยรถเมล์มาแล้ว สบายสบายอีกไม่กี่นาทีก็จะถึงที่ทำงานแล้ว เอ๊ะทำไมข้างนอกมีแต่นาข้าว ถนนดอกดาวเรืองเดี๋ยวนี้มันมีนาข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่โทษค่ะรถคันนี้ไปถนนดาวเรืองใช่ไหมคะถนนดอกดาวเรืองเหรอครับคันนี้ไม่ไปครับไปแค่ทุ่งนานี่แหละครับ แล้วทำไมป้ายหน้ารถถึงเขียนว่าถนนดอกดาวเรืองล่ะคะอ๋อเราเขียนไว้อย่างนั้นล่ะครับ สร้างบรรยากาศแต่จริงๆแล้วพาเที่ยวชมทุ่งนานะครับ งั้นขอกลับบ้านเลยได้ไหมคะหรือจะให้ฉันปลูกข้าวจริงๆ <laughs> ขอโทษครับเดี๋ยวรถรอบต่อไปจะไปส่งที่ถนนดอกดาวเรืองให้นะครับแต่ตอนนี้ต้องขอไปเกี่ยวข้าวก่อนนะครับ เอาแค่ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวไม่ต้องเผ็ดมากนะคะได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ อืมอร่อยจังเดี๋ยวจะกินให้หมดเลยฉันกินไปตั้งครึ่งจานแล้วนะทำไมมันยังเต็มเหมือนเดิมล่ะเอาไงดีลองเทซอสพริกเยอะๆเผื่อมันจะหยุดเอง หรือว่าฉันต้องสั่งให้มันหยุด หยุดนะ หยุดทำให้ข้าวเพิ่ม ฉันไม่ไหวแล้ว ทุกอย่างโอเคไหมคะ ฉันว่าจานนี้มันต้องมีมนต์แน่ๆค่ะ ฉันกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดสัก
โปรโมชั่นผัดกะเพราไม่มีวันหมด
ฮะแล้วจะหยุดได้ยังไง ต้องสั่งขนมหวานค่ะ ถึงจะหยุดได้ เอ๊ะ ลองดูดวงเล่นๆดีกว่า น่าสนุกดี เชิญเลยจ้า มาดูดวงที่นี่รับรองว่าแม่นเป๊ะ ทายมาค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตฉันบ้าง อืม เธอชอบกินข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาว อืม จริง ฉันเพิ่งกินข้าวมาเมื่อเช้านี้เอง เออ แล้วเธอกำลังมีเรื่องติดค้างอยู่กับงาน แต่ยังไม่ได้เริ่มทำใช่ไหม เอ๊ะ หมอดูรู้ได้ไงเนี่ย เธอชอบนอนตื่นสายเสมอโดยเฉพาะวันหยุด โอ้ยใช่ทุกอย่าง หมอดูที่นี่ทายแม่นสุดๆ และเร็วๆนี้เธอจะพบกับความลับบางอย่างที่เธอเก็บซ่อนไว้ ฮะ หมอดูรู้เรื่องความลับของฉันด้วยเหรอ ใช่ ความลับที่เกี่ยวกับ โอ้ยพอแล้วฉันไม่อยากรู้แล้ว จริงๆ ฉันจะบอกเธอแค่ว่ากุญแจบ้านของเธออยู่ที่ฉันแล้ว ดูจากหลักฐานที่พบ คิดว่าเรากำลังเผชิญกับการขโมยครั้งใหญ่ ใช่ค่ะ ดูเหมือนว่าคนร้ายจะเอาของไปเกือบทั้งหมดเลยนะคะ อืม โน้ตได้เขียนไว้ว่ากลับมาเอาของทั้งหมดที่ลืมไป ทีวี คอมพิวเตอร์ แม้แต่ตู้เย็นก็ยังหาย คนร้ายคิดจะกลับมาเอาอะไรอีกกันแน่ หรือว่าคนร้ายจะลืมอะไรไว้ แน่นอน พวกมันต้องลืมสิ่งที่สำคัญไว้แน่ๆ เอ๊ะ หรือว่าจริงๆ พวกมันจะลืมช้อนนี่ นักสืบคะ หรือว่าคนร้ายจะเป็นนักสะสมช้อน เออขอโทษนะคะ ผมมารับของที่ลืมไว้ ผมเป็นเจ้าของบ้าน ว่าแล้วเชียว เจ้าของบ้านเองเหรอวะเนี่ย โอเค ชุดนี้สวย พร้อม เป๊ะ วันนี้เจอหนุ่มในแอป หล่อขนาดนี้เราต้องดูดีที่สุด วินั่นไง เขารออยู่ตรงนั้นแล้ววิหล่อจริงๆตาสวัสดีค่ะ คุณนัดไว้ใช่ไหมคะ สวัสดีครับ เออ ใช่ ผมคิดว่าใช่ แต่ทำไมดูไม่เหมือนในรูปสักนิดเลยแฮะ ครับ ผมเองก็แปลกใจนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เออ เบลสวยใช่ไหมครับ ขอโทษที่ผมมาสายนิดหน่อย ฮะ แล้วนี่ใคร เออ เดี๋ยว นี่คุณนัดกับเธอเหรอ อ๋ออ๋อผมเข้าใจละ แต่ก็เอาเถอะ ก็มีนัดเดทเหมือนกัน แต่ว่าคงเป็นคนละคน คุณหน้าเหมือนในรูปเป๊ะเลยนะ นี่ฉันทักผิดคนเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะ ขอเบอร์เกอร์ไซส์ใหญ่สุด แล้วก็เฟรนช์ฟรายพิเศษขนาดใหญ่ๆ เพิ่มชีสด้วยนะคะ แล้วก็น้ำอัดลมไซส์ใหญ่สุดๆไปเลยค่ะ เอออ๋อขอเป็น Diet Cola นะคะ ตอนนี้ต้องระวังหุ่นนิดนึงนะคะ เบอร์เกอร์ใหญ่เฟรนช์ฟรายพิเศษเพิ่มชีสแล้วก็ Diet Cola นะคะ สรุปยอดเป็น หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่นะคะ ฮะ เดี๋ยวนะคะ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ ฉันสั่ง Diet Cola แล้วไม่ใช่เหรอคะ ใช่ค่ะ แต่เบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายไม่ได้ diet นะคะ ความจริงช่างโหดร้าย แม่ขาหนูไม่อยากกินผักเลยค่ะ มันไม่อร่อยโธ่เบลสวย ผักนี่แหละดีต่อสุขภาพนะลูก กินแล้วหนูจะได้โตไวๆ แล้วก็สวยเหมือนแม่ไง แต่หนูสวยอยู่แล้วนะแม่ ใช่จ้ะสวยมากๆเลย แต่นี่ถ้าหนูกินผักหนูจะสวยสุดๆ จนทุกคนจะต้องหันมามองหนูเลยนะลูก จริงเหรอแม่ แล้วแม่กินผักเยอะๆด้วยหรือเปล่า เอ่อแม่ก็ไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่หรอก งั้นที่แม่สวยก็เพราะว่าแม่แต่งหน้า ความจริงช่างโหดร้าย เฮ้อฝนตกอีกแล้วทำไมอากาศวันนี้ถึงแย่จัง นี่มันจะเข้าฤดูหนาวอยู่แล้วนะ โทษนะก้อนเมฆ มีอะไร ตอนนี้มันจะเข้าฤดูหนาวแล้วไง มันก็ไม่น่าจะมีฝนแล้ว แถมยังมีคนบ่นอีก คนพวกนี้ก็ขี้บ่นตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็แค่ทำตามความต้องการของพวกเขานิดหน่อยเอง โอเค งั้นเดี๋ยวขอส่งท้ายสักหน่อย เออฉันระเบื่อจริงๆ ทำไมพระอาทิตย์ถึงส่องแสงร้อนได้ขนาดนี้ ฉันยอมแพ้กับคนพวกนี้ เธอนี่ชอบบังฉันเสียจริงเลยนะ ฉันก็ว่าฉันจะได้ส่องแสงเต็มที่ซะหน่อย ฉันแค่ผ่านมาเฉยๆ แต่ดูมนุษย์พวกนั้นสิ ดูตื่นเต้นกันใหญ่เลย แต่ก็โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะหลบให้เธอได้ส่องแสงบ้างละกัน ถึงเวลาที่ฉันจะต้องส่องแสงบ้างแล้ว ฉันร้อน ฉันร้อนไม่ไหวแล้ว ร้อน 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 ร้อน
วิธีการรับมือเมื่อโดนปล้น ถ้ามีใครเดินเข้ามาหาคุณ และทำท่าทีจับล้นคุณ ให้บอกเขาด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดว่า หยุดเดี๋ยวนี้ แล้วถามว่าจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆหรอ แบบนี้มันดีแล้วเหรอ แล้วคุณได้รับอนุญาตจากฉันหรือยัง ถ้าเขาเริ่มพยายามแตะต้องตัวคุณ บอกไปว่า ฉันไม่อยากให้ใครมาแตะต้องตัวฉันนะ ถ้าเขาถึงขั้นชักปืนมาขู่ใส่คุณ ให้บอกว่า เออรู้ไหม แบบนี้มันผิดกฎหมาย วิธีการรับมือเมื่อโดนปล้น ถ้ามีใครเดินเข้ามาหาคุณ และทำท่าทีจับล้นคุณ ให้บอกเขาด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดว่า หยุดเดี๋ยวนี้ แล้วถามว่าจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆหรอ แบบนี้มันดีแล้วเหรอ แล้วคุณได้รับอนุญาตจากฉันหรือยัง ถ้าเขาเริ่มพยายามแตะต้องตัวคุณ บอกไปว่า ฉันไม่อยากให้ใครมาแตะต้องตัวฉันนะ ถ้าเขาถึงขั้นชักปืนมาขู่ใส่คุณ ให้บอกว่า เออรู้ไหม แบบนี้มันผิดกฎหมาย
ความลับร้านอร่อยแม่ครัวคะ นี่มันรสชาติสุดยอดเลย ทำไมถึงอร่อยแบบนี้ อ๋อ ก็ใส่ความลับลงไปนิดนึงนะคะ ความลับเหรอคะ อะไรเหรอ หรือว่าใส่ส่วนผสมอะไรพิเศษ ไม่ใช่ค่ะ ก็แค่ไม่ได้ล้างกระทะตั้งแต่เมื่อวานเอง ฮะ เธอรู้ไหม จริงๆแล้วอ่ะ ฉันเป็นทายาทพันล้านเลยนะ จริงเหรอ แล้วทำไมถึงแต่งตัวธรรมดาแบบนี้ล่ะ ก็แค่ปลอมตัวมา ไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันเป็นตัวจริงอ๋อเหรอ ถ้าเธอเป็นตัวจริงแปลว่าฉันก็เป็นทายาทพันล้านด้วยนะสิ ไม่ใช่เธอ ฉันต่างหาก ขอโทษครับ ผมมาตามหาทายาทพันล้านครับ เออ คุณคือ ใช่ ฉันเอง งั้นคุณมีหนี้พันล้านนะครับ ต้องจ่ายทันที